ธีระเขาน้อยใจอาจารย์เดียให้เขาแค่ 5,000 โถ่ที่500ยังไม่อยากจะให้เลย สภาพแบบนี้นะกูพูดตรงนะ ครั้งเดียวกูบอกอาจารย์เบียร์ได้เลยอาจารย์เบียร์ครั้งเดียวอย่าไปให้มัน นะ ให้ 5,000 ช่วยมันนะกูว่าซื้อ KFC ให้หมาแดกดีกว่าถ้าบวชแล้วเนี่ยมันต้องปฏิบัติตัวให้แม่งอยู่ในศีลในธรรมไม่ใช่แม่งปฏิบัติตัวแบบนี้ ปฏิบัติตัวแบบเนี้ยเรียกว่าพระใช่ไหม มึงบอกกูเดี๋ยวว่าเรียกว่าพระ พระผ่าดิ บ้าบอ มันวันหนึ่งมันมีการโปรโมทด้วยนะ มาดูได้เลยบ่ายโมงถึงบ่ายสอง กูคนหนึ่งไม่เปลืองเน็ตกูไม่เปลืองเน็ตไปดูมึงหรอกแน่นอน ไม่หรอกไม่หรอก เดี๋ยวตอนนี้กูมีของเล่นใหม่นะ นอกจากกระโถนที่จะตีกระบาลมึงนะ นี่กูมีไอ้นี่นี่ไม้คันหลังของญี่ปุ่นกูจะตีหัวมึงด้วย แม่ง เลอะเทอะ แล้วบอกว่าเนี่ยคนเนี่ย นะ ว่าร้ายพระ คนเนี่ยใส่ร้ายพระมึงดูสภาพมึงดิ สภาพที่มึงทำเนี่ยกูถามจริงๆ เห็นแล้วล่ะไม่อยากเข้าไปดูหรอกเปลืองเน็ต ไอ้นั่นก็เพี้ยนไอ้นั่นก็ ซ้ายขวาหน้าหลังกูไม่สนใจใครคิดว่าตัวเองเนี่ยเจ๋งที่สุด เก่งที่สุดกูก็เพิ่งเคยเจอเนาะ ใครห้ามก็ไม่ฟังใครดึงก็ไม่ฟังเอาง่ายๆขนาดพระด้วยกันน่ะเตือนสติยังไม่ฟังกูว่าจบแล้ว ไม่รอดหรอก มะม่วงเกิดจากอะไร น้ำปลาหวาน กูโคตรงงเลยชีวิตแบบ มีคนแบบนี้ในสังคมเนาะสังคมนี้มันดีว่ะ มีคนแบบแปลกๆเกิดขึ้นในสังคม ขนลุกเลยเฮียโคตรขนลุกเลยวันๆหนึ่งเจอคนแบบนี้ จริงๆ ธีระเขาน้อยใจอาจารย์เดียให้เขาแค่ 5,000 โถ่ที่500ยังไม่อยากจะให้เลย สภาพแบบนี้นะกูพูดตรงนะ ครั้งเดียว กูบอกอาจารย์เบียร์ได้เลยอาจารย์เบียร์ครั้งเดียวอย่าไปให้มัน นะ ให้ 5,000 ช่วยมันนะกูว่าซื้อ KFC ให้หมาแดกดีกว่า มีประโยชน์กว่าเพราะหมาไม่ยังจำบุญคุณได้กูจะบอกให้ จริงๆหมามันจำบุญคุณได้นะเว้ย มึงซื้อให้มันกินครั้งเดียวอะแต่คนพวกเนี้ยให้แม่งไปเท่านั้นแหละมันไม่จำหรอก จริงๆ ถ้าคนมันจำคนมันคิดได้มันไม่เป็นแบบนี้หรอก เพราะมันคิดไม่ได้ไง จริยธรรมในชีวิตยังไม่มี จะมาครองพระเหลือง เสื่อมกูบอกได้เลย จริงๆแต่อย่าไปเหมารวมนะ อย่าเหมารวมนะพระดีๆมีเยอะแยะ ที่แม่งมีส้นตีนมีไม่กี่ตัวนี่แหละที่เห็นกันอยู่นี่แหละ นะ ทางสำนักพุทธนะผมดูอยู่นะคุณช่วยดูพฤติกรรมของพระประเภทนี้ด้วยนะ มันไม่ได้สร้างความแตกแยกแต่มันสร้างความเหลื่อม ความเสื่อมในสังคม พระดีๆเขาเยอะแยะเขาต้องมานั่งเสียหน้าเสียอะไรเงี้ย ให้ใครมาต่อว่าพระต่อว่าพระเหลืองเพราะมันมีไอ้พวกเนี่ยอเวจีพวกเนี้ย ผมใช้ว่าอเวจีเลยนะกูจะบอกให้ ไม่ต้องมานั่งบอกกูว่ามึงจะตกนรกแน่กูจะดูว่าใครจะตกนรก กูจะดูเหมือนกันว่าใครไม่จะตกนรก เลอะเทอะชิบหาย วันดีคืนดีก็มานั่งบอกว่านี่ นะน้องนี่ไม่เคยมาด่าเหมือนอาจารย์เบียร์น้องมันเด็กมันจะมาด่าอะไรล่ะ โคตรเพ้อเจ้อเลย อยู่ดีก็พยายามจะโปรโมทเชื่อมจิตขึ้นมาแบบนั้นอะ พี่มนต์สวัสดีครับผมก็ไม่เข้าใจนะ ถามเขาหรือยัง ว่าเขาอะอยากให้พูดถึงหรือเปล่า พ่อกับแม่เขากับญาติธรรมเขาอะ อยากจะทำกิจกรรมกันเงียบๆหรือเปล่า แล้วก็มาพูดว่าเนี่ย ทำปฏิทินกระโถนสร้างความรุนแรงเกิดมา48ปีกูเพิ่งรู้ว่าไอ้กระโถนเนี่ยถ้าเอามาทำปฏิทินน่ะ มันก่อถึงความรุนแรง ไอ้ที่มันเรียนโรงเรียนไหนก่อนมาบวชวะ มันเรียนโรงเรียนอะไรก่อนมาบวชอ่ะกูอยากจะรู้เหมือนกันอ่ะไอ้ท่าเนี้ย มันสร้างความรุนแรงตรงไหนวะอ่ะมึงบอกกูดิอ่ะเนี่ยอยู่กัน600กว่าคนมึงช่วยบอกเดียทีเดียแม่งสร้างความรุนแรงตรงไหนวะ เฮ้อกูยังหาปฏิทินนวลนางไม่เจอนะมึง เดี๋ยวกูเจอปฏิทินนวลนางเมื่อไหร่นะที่สมัยก่อนไอ้แม่โขงเอามาลงนะกูจะให้ดูดิอันไหนแม่ง กูแม่ง ภาวนานะ กูว่าอันนี้ฮาสุดถ้าวันไหนอาจารย์เบียร์หลุดขึ้นมานะ พูดอยู่แล้วแม่งยกมือให้ไอ้พระหาพวกนี้นะว่าฮาตึมจริงๆกูอยากให้อาจารย์เบียร์ทำปฏิทินหน้าแบบเนี้ย กูว่าก็มีคนซื้อ เพราะมันไม่ได้อยู่ที่ปฏิทินมันอยู่ที่ความศรัทธา อย่างที่กูเนี่ยกูศรัทธา กูไม่ได้ไปติ่งคนตื่นธรรมนะแต่กูศรัทธาอาจารย์เบียร์กูศรัทธาในความดีกูศรัทธาในการเสียสละของเขา แม่งบ้าบอไอ้เหี้ยมัน แม่งสร้างความรุนแรงตรงไหนเนี่ยกูโคตรงงเลยเนี่ยเกิดมาเนี่ยงงมากกูไม่รู้กูจะงงยังไงงงกูอยากจะเอากระโถนแม่งวางบนหัวเลยเนี่ย แม่ง บ้าจริงๆเลยอ่ะแบบคือมึงเล่นไม่รับรู้มึงไม่สนใจโลกอ่ะ ถ้าวันนี้นะ การทำปฏิทินแล้วมีแค่ไอ้กระโถนแล้วทำอย่างนี้นะแล้วแม่งเป็นความรุนแรงนะโอ้โหตายแล้ว มึงไม่น่าอยู่คลองพระเหลืองหรอกมึงต้องไปอยู่ในที่ของมึงอะ8 ไร่ไปอยู่คนเดียวอะดีแล้ว นะมึงไม่ต้องขายมึงเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นน่ะนะ ธีระพูดคุยกับทนายพัฒน์ว่าพี่หนุ่มไม่เป็นกลาง ก็มึงไปออกรายการไม่เป็นคนไหนเหี้ยมึงออกรายการให้เป็นคนหน่อยดิเขาจะได้เป็นกลาง ออกรายการยังไม่เป็นคนเลยฮะเสร็จไปบอกเขาไม่เป็นกลาง เนี่ยแล้วมีการบอกอีกนะไอ้สันติไม่ไปนะไม่ไปนะโหนกระแสไม่ไปแล้วนะไม่ไปนะไม่ไปเขาไม่เชิญแล้ว เขาไม่เชิญแล้วอย่ามาออกตัวไม่ไปกูมั่นใจว่าโรสอะนะที่เป็น ผู้จัดการของพี่หนุ่มนะเขาไม่เชิญแล้ว เพราะอะไรรายการน่ะเขาเสียค่าเวลาคุณรู้หรอว่าเบรกหนึ่งอ่ะเท่าไหร่กี่แสน เขาจะให้มึงไปออกนี่เหรอเขาไม่เอาแล้ว บ้าบอไม่เห็นมีการไม่ไปเลย ราชดำเนินลุมพินีได้นะแต่โหนกระแสไม่ไปไม่ไปไม่ไปโหนกระแสนะไม่ไป เขาไม่เชิญเขาไม่เชิญแล้วแล้วกูก็บอกกับทุกช่องเลยว่าอย่าไปเชิญมันเสียเวลา เสียเวลาไม่ได้ประโยชน์ Good morning ค่ะ ขอให้สดใสทั้งวันนะคะเช่นกันค่ะ แม่ง คือสำคัญตัวเองผิดน่ะ ผมอะพยายามที่จะหาคำ เขาเรียกว่าคำกำจัดความนะ ว่าสันติกับธีระเนี่ย เป็นโรคอะไร ผมบอกเลย มันไม่ได้เป็นโรคเกี่ยวกับจิตเวชหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่เป็นโรคที่รักษายากมาก เพราะมันคือโรคหลงตัวเอง เขาไม่ได้สติไม่ดีสติดีแต่เขามีความหลงตัวเอง ซึ่งโรคนี้แม่งโคตรน่ากลัว โรคนี้มันจะเกิดจากอะไรรู้ป่ะมันจะเกิดจากคนที่ไม่เคยมีคนรู้จักแล้วพอข้ามคืนมันมีคนรู้จัก มันมีคนจำหน้าได้ นี่แหละไอ้โรคห่านี่โคตรน่ากลัวโรคหลงตัวเอง คิดว่าตัวเองเนี่ยดัง อย่างที่เขาพูดไลฟ์สดอ่ะคิดว่าตัวเองดังคิดว่าตัวเองรวย แม่งน่ากลัวนะมึงไอ้โรคเนี้ย แล้วรักษาไม่หายนะกูจะบอกให้ เดี๋ยวอีกหน่อยอีก2ตัวนี้เป็นซึมเศร้ามึงเชื่อกูดิเป็นซึมเศร้า เพราะมันหลุดแล้วไง มันหลุดแล้วมันหลุดแบบ มันเหมือนคนน่ะพี่พอวันหนึ่งอ่ะมันมีคนรู้จักแล้ววันหนึ่งอ่ะมีคนไม่สนใจแล้ววันหนึ่งมีสายตาที่มองเขาจะแบบเฮ้ย อะไรวะ คราวนี้มันจะเป็นซึมเศร้า นี่จริงๆนะ คือโลกนี้เป็นโลกที่น่ากลัวมากคือโลกหลงตัวเอง โลกพวกนี้มันจะเกิดขึ้นกับใครรู้ป่ะ มันจะเกิดขึ้นกับดารา ดาราที่เล่นละครหรือเล่นหนังใหม่ๆแล้วดังเปี้ยงป้างแบบข้ามคืนเนี่ยโลกพวกนี้น่ากลัว จริงๆ ใช่ มันเป็นโรคสติแตกเดี๋ยววันหนึ่งมันจะสติแตก ล่าสุดหมิ่นพี่หนุ่มแพรรี่ใช่ไหม พี่เดียรักสันติไหมรักสันติครับ <laughs> รักครับพี่ คือจริงๆแล้วอ่ะผมว่า ถ้าเกิดทางเจ้าคณะจังหวัดอ่ะเอาไม่อยู่นะ ต้องจับศึกนะ จับศึกได้เลยนะเพราะว่า ผมว่ากฎระเบียบข้อบังคับของคณะสงฆ์มีนะ โลกหลงแสงใช่ไหม มีนะสวัสดีค่ะพี่ติ๊กขาพี่ติ๊กหรือพี่ตั๊กวะพี่ตั๊กหรือพี่ติ๊ก <laughs> กูอ่านไม่ทัน โอ้ตายละ อย่างนี้นะ โอ้ตายละ อย่างนี้นะ เวลาเอาง่ายๆพฤติกรรมตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะ กลับมาละ แต่ตอนแรกๆผมก็เผลอตัวเหมือนกัน ก็คือผมเห็นพฤติกรรมของสันติกับธีระแล้วก็พระอีกรูปหนึ่งนะชื่ออะไรไม่รู้ที่อยู่สุราษฎร์ธานีอ่ะ ผมแม่งเห็นใครไลฟ์สดนะเป็นพระผมปัดขึ้นเลยนะ ไม่ดูเลยนะทั้งที่ลืมไปว่าพระที่ผมเห็นอยู่นั่นแหละท่านกำลังสอนธรรม แต่ตอนนี้ผมกลับมาละพอผมเห็นพระสอนธรรมผมกดเข้าไปดูเหมือนเดิมละเริ่มกลับมาละ แรกๆหลุดเหมือนกันเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะคิดว่าพระทุกคนแบบไม่อยากดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ดูสุดท้ายลืมตัวไปว่าพระดีๆมี นะพี่มีคนบอกจับศึกไปเถอะแย่มากฝากเคาะหน้าจอฝากกดแชร์ไลค์ให้ด้วยนะครับนะ นี่เรื่องจริงนะแบบโอ้โหตายหาแล้ว นะเนี่ยโลกหลงตัวเองอิจฉาริษยา จริงๆมีไม่กี่อย่างหรอก คือ ไม่น่าเคารพอ่ะพอไม่น่าเคารพแล้วเราก็นะ อยู่สุราษฎร์ใช่ไหมนั่นก็ด่าฉ่ำนะพระมนัสเหรอชื่อมนัสใช่ไหมนั่นก็ด่าฉ่ำเหมือนกัน นะ คือไม่อยากให้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีแบบนี้คือ อยากจะมีแสง นะก็เลยต้องด่าคนอื่นด่าอาจารย์เบียร์เพื่อจะได้มีแสงอย่างนี้ไม่อยากให้คิดแบบนั้น เราเป็นพระเป็นเจ้าสิ่งแรกที่ถ้าเกิดคลองศีลไม่ได้227แต่จะต้องคลองเรื่องนี้ให้ได้คือเรื่องของความเมตตา รู้จักเมตตา ไม่ดีอบรมไม่ดีตักเตือน อยู่แถว พุนพินใช่ไหมที่เขาท้าแล้วพี่เรวัตเขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปหาใช่ไหม ที่บอกพี่เลวัตจะไปหาใช่ไหม พระองค์นี้ก็ดีนะ บอกใครอยากมาหามาได้เลยนะเดี๋ยวจะมีผ้าห่อกลับดูดิ <laughs> ไอ้เหี้ยดูคำพูดดิ เฮ้อกู <laughs> แม่ง กูจะพูดยังไงเลยไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะ เพื่ออะไรวะ ฮะ คือถ้าเป็นฆราวาสนะ เป็นอย่างเงี้ย นะพูดจาแบบนี้ไม่น่าเกลียดหรอกจะถอยยังไงก็ถอยได้นะเพราะเราเป็นประชาชนคนธรรมดานะ แต่พอเป็นพระเนี่ยแล้วมาถอยแบบนี้มันก็ไม่ดีนะมึงคำพูดคำจาฮะ ท้าตีท้าต่อยอย่างเงี้ยโอ้ตายแล้ว นะ ครูโคตรสงสารอาจารย์เบียร์เลยว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยแกคงแบบแกไม่เหนื่อยกายแล้วกูดูท่าทางแกคงเหนื่อยใจแล้วแหละเจอคนพวกนี้ทุกวัน มันไม่ได้ทำให้ อาจารย์แกเครียดหรอกแต่แกรำคาญน่ะผมเชื่อ เพราะก็จะมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาส่งให้แกดูอ่ะซึ่งเอาจริงนะ เป็นไปได้ไม่ต้องส่งให้แกหรอก แกได้ไม่ต้องเครียดพี่ก้อยสวัสดีครับนะ แกได้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องส่งให้แกดูหรอกจริงๆนะ มารเยอะ เรื่องของเรื่องคือจะขัดขวาง ให้อาจารย์เบียร์ มีคดีความ จะได้ บวชเป็นพระไม่ได้ กูว่าเป็นแนวนี้ ไม่อยากให้บวช นะก็ต้องสร้างความอดทนให้อาจารย์เบียร์นะว่าอาจารย์อดทนนะอะไรเงี้ย กำลังใจดีสุด นะกำลังใจดีสุดเชื่อผม เห็นแล้วแบบ สงสารแก นะ แล้วก็สงสารตัวเองด้วย เพราะว่าอยู่กัน900กว่าคนน่ะคิดดูอ่ะ แค่จะเคาะหัวใจเขาจะไม่เคาะให้เลยเดียเอ้ย เฮ้ย ถ้าเกิดเขาเคาะหัวใจให้เรา เราก็คงจะมีกำลังใจ แต่เขาก็ ไม่ได้เคาะแล้วก็ไปห้ามเขาไม่ได้ด้วยแหละเพราะ เขาจะเคาะหรือไม่เคาะอะไรเงี้ย ต่อให้เราพูดดีขนาดไหนถ้าเกิดเขาไม่เคาะก็เท่านั้นแหละเดียเอ้ย1 2 3 4 5ฮึบมาสู้ต่อ เพลินไง เพลินไงทุกคนเพลินไง สนุกเลย อ๋อรีดผ้าอยู่ <laughs> รีดผ้าอยู่ ตลก มันก็ต้องมีน้อยใจกันหน่อย นี่ขนาดน้อยใจแล้วเนี่ย เอาง่ายๆถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องของการที่จะเคาะหน้าจอผมไม่ถือนะคุณเอาโทรศัพท์มือถือวางกับพื้นแล้วใช้นิ้วโป้งเท้าเคาะก็ได้ นะแล้วฟังแต่เสียง <laughs> พี่เช่ากึ่งงานอยู่ <laughs> acting เยอะ นะทำกับข้าวอยู่แหม พอให้ช่วยเคาะหน้าจอนี่แหม วุ่นวายกันเลยทีเดียว ให้อาหารแมวบ้างเนี่ยดูดิให้อาหารแมวทำกับข้าวซักผ้ารีดผ้า กู เนี่ยเห็นป่ะคนเรามันเป็นแบบเนี้ย นี่มันเป็นแบบนี้จริงๆนะ ต้องมีข้อแก้ตัวมาละให้กูถูกอะไปง่ายๆ นะ จริงๆนะวันนี้คนที่ได้น้ำทิพย์ประทานน่ะอยากให้ไอ้ไม้เกาญี่ปุ่นไปนะแต่รู้สึกมันใหญ่กว่ากล่องนะ มันใหญ่กว่ากล่องนะมันไม่ใหญ่กว่ากล่องนะมึงเอ้ยกูแจกเลยเนี่ย นะเอากระโถนไปปลูกต้นอะไรดอกไม้ในกระถาง ส่วนกระถาง นำไปถมถุยเสียหะ <laughs> ก็จะเป็นกระโถนนะไอ้ตายไอ้ตายแต่งหน้าอยู่จะไปไหนคะ เจลเสือกเดียเรื่องของกูแว้นอยู่อ่ะถ้าแว้นไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุค่อยๆขับนะ เหยียบหน้าผัวอยู่ค่ะอ๋อเหยียบผัวอยู่ <laughs> กตัญญูจริงๆนะเป็นการกตัญญูที่ดีมากไปหาผู้ค่ะ <laughs> พอแล้วไม่ต้องการรู้เหตุผลละพอละพี่ไพศาลสวัสดีครับ เนี่ยคือเดียพูดตรงนะ เดียไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องพระอะไรนะพี่โอรามสวัสดีเพราะอะไรป่ะ มันพูดทุกวันเลยอะ แต่ถ้าไม่พูดก็ไม่ได้เพราะแต่ละคนแม่งก็สร้างเรื่องสร้างราวได้ทุกวันนะกูก็งงกับชีวิต เฮ้ย ไม่รู้จะพูดยังไง เขาก็ไม่ค่อยอยากจะทำหรอกกับพงพระนะ กินน้ำที่ประทานแล้วดื่มน้ำตามได้ไหมได้ครับพี่ได้ปกติครับพี่ลุงที่สวัสดีครับนะ เจ้าฟ้าแมว นะ คือ จะบอกว่าไงอ่ะ คืออยากจะบอกพระผู้ใหญ่หรือ พระเจ้าคณะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะปัจจุบันเนี้ย ประชาชนเขามองว่าพฤติกรรมของพระเนี่ยไม่เหมาะสม บางครั้งการตักเตือนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยได้จริงนะ ผมว่ามันควรที่จะต้องมีการลงโทษ เพื่อไม่เป็นเยี่ยงอย่าง ผมเคยพูดหลายทีแล้วว่าเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีคนเลียนแบบก็มันก็มีคนเลียนแบบจริงๆนะ พี่เดียเล่าเรื่องน้องที่นวดแล้วเสียชีวิตหน่อยกำลังจะเปิดร้านนวดแล้วสปารู้สึกอึ้งมากคืออย่างนี้อย่างนี้ คือตอนนี้เขากำลังตกลงอยู่ว่าเขาจะนำน้องน่ะมาชันสูตรหรือเปล่าซึ่งน้องเนี่ยมีปัญหาเรื่องของไขสันหลังนะฉะนั้นคือ อาจจะไม่ได้เสียชีวิตจากการนวดนะเดี๋ยวจะบอกแบบนี้นะ นี่ช่องจริงไหม <laughs> ไม่จริงมั้งไม่จริงมั้งพี่เล็กนะไม่จริงมั้งพูดสักขนาดนี้นะ อาจจะไม่ได้เป็นเกี่ยวอย่างนั้นคืออย่าเพิ่งไปเหมารวมนะครับนะ ว่า มันเกิดจากการนวดนะครับแต่จริงๆแล้วด้วย โดยปกติเนี่ย คนที่เรียนนวดมานวดแพทย์แผนไทยมาเนี่ยเขาจะรู้ครับ นะเขาจะรู้ว่าการนวดเนี่ยจุดไหนที่เป็นจุดที่อันตราย นะครับช่วงบริเวณคอนี่คือกระดูกข้อที่3กับกระดูกข้อที่7ครับนะฉะนั้นคือต้องบอกก่อนนะครับนะ ว่า จริงๆแล้วเนี่ย อาจจะไม่ได้เสียชีวิตนะเพราะว่าน้องเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเป็นไขสันหลังอักเสบซึ่งตัวน้องเองอาจจะไม่ได้รู้แล้วก็พอมีอาการก็เลยไปนวด ก็ต้องให้ เหตุและผลก่อนคือถ้าเกิดไม่มีการชันสูตรอ่ะมันจะเคลียร์ชัดเลยนะ เมื่อวานหมอบอกไม่เกี่ยวใช่มันไม่เกี่ยวหรอกครับพี่ดรินนะครับทนายพัฒน์คืออ๋อ ผมเข้าไปดูแป๊บนึงผมไม่ดูเลยครับนะ ธรรมะคืออะไร ธรรมะคือการชักชวน จริงๆอ่ะ ธรรมะคือการชักชวนนะ เช่น ธรรมะ ธรรมะ ธรรมะมาได้ไหมธรรมะธรรมะ มันเป็นการชักชวน นะ พี่ตีแสดงว่าเอาไหมพี่เดียที่ไหนก็ได้มาแล้วไงมาแล้วไง ธรรมะ นะ ธรรมะคือธรรมะทำไม่ได้ <laughs> นะ คือ ผมแม่งไม่เข้าใจ ธรรมะคืออะไร มะม่วงมาจากเมล็ดคือมันไม่ได้เป็นสิ่งที่กูอยากรู้อ่ะ ใช่ป่ะ ผมเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้อยากรู้ว่า ธรรมะคืออะไร แค่อยากได้ฟังธรรมะแล้วมาใช้กับชีวิตประจำวัน นะ คือบางอย่างเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ พิจารณาหรือไม่ได้เข้าใจในจุดแต่ละจุดแต่ถ้าเกิดมีคนมาพูดแล้วผมรู้สึกว่าเออว่ะ ใช่ว่ะจริงว่ะ และเข้าใจง่ายๆ ผมรู้สึกว่าเออเว้ยโอเคมากเลย เพราะผมเชื่อว่าชีวิตประจำวันของแต่ละคนก็คงไม่ได้มีเวลาอะไรมากมาย ใช่ไหม เราต้องทำงานเราต้องหา เช้ากินค่ำเราต้องนู่นนี่นั่นเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรดูแลพ่อแม่นู่นนี่นั่นมันคงไม่มีเวลา ทั้งวันเพื่อจะมาศึกษาธรรมแต่เมื่อมีเวลามีคนมาบอกเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะซึ่งเป็นธรรมะที่เราฟังแล้วเราไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยมันจะจริงไม่จริง พอฟังแล้วเออว่ะ ใช้แค่ว่าเออว่ะก็คือจบแล้วนะ นั่นคือจบแล้วนะคือเออว่ะ แล้วก็เอามาใช้ ผมเคยบอกเลยทีแล้วว่าเวลาอาจารย์เบียร์พูดหูเราฟังสมองเราเก็บ มือไม้ เราทำ เท่านั้นเอง ถ้าอันไหนตรงจริตก็อันนั้นตรงจริตอาจารย์เบียร์ก็ฟังอาจารย์เบียร์ตรงจริต พระมหาสมบูรณ์พระมหาวัฒนา ดร.นัทแล้วแต่เลยเพราะทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดเลย จริงๆ ใครชอบลึกซึ้งใครชอบฟังในลักษณะของการพูดไปด้วยและบาลีไปด้วยก็พระดีๆเยอะแยะเลย เยอะแยะไปหมดเลยนะ ที่มาลงโซเชียลแล้วสอนธรรม มันมีหลายจุดหลายมุมนะแต่พอมันมีคนบางคนเขาเรียกคนบางคนกลุ่มบางกลุ่มที่มานั่งโจมตีคนกำลังทำเพื่อสังคมเนี่ยมันก็เลยทำให้กระแสพวกเนี้ย มาเป็นภาพลบไงพอมันเป็นภาพลบเสร็จมันก็กลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ย ก็กลับมาที่จุดเดิมคือ เราไม่ได้เสื่อมพระพุทธศาสนาแต่เราเสื่อมพระ เท่านั้นเอง จริงๆ และพระเนี่ย ไปทำให้พระดีๆอีกหลายรูปเนี่ยเสื่อมไม่อีก เข้าใจป่ะ แทนที่พระดีๆอ่ะเขาจะมาสอนเขาจะมาอะไรเขาก็ต้องมานั่งมีมลทินติดไปกับเนี่ยบรรดาไอ้เหล่าพระพวกเนี้ย ซึ่งก็ไม่ได้คิดถึงคนอื่นนะก็พยายามจะคิดถึงแต่ตัวเองว่าตัวเองแม่งนู่นนี่นั่น คิดว่าตัวเองคือคนที่เจ๋งที่สุด คิดว่าตัวเองคือคนที่มีศักยภาพในการเข้าถึงธรรมมากสุดแต่สุดท้ายมันไม่มีเลยไงพี่ทิพย์อุมาสวัสดีค่ะ มันไม่มีเลยไง พอมันไม่มีเสร็จมันก็กลายเป็นว่าของดีก็กลายเป็นของเสียโดยอัตโนมัติ สั่งน้ำที่ประทานทางไหนต้องเข้าไปที่บ้านเขียวจ้ะ นะผมอ่ะโคตรดีใจเลยตอนนี้ระบบน้ำที่ประทานผมแม่งลงตัวละใครสั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้ของอะเร็วไหมกว่าผมจะเคลียร์คัดแบบนี้ได้ต้องขอบคุณอาจารย์หมวยนะอาจารย์หมวยว่า เวลาได้ไปอ่ะแล้วเวลาเปิดมามีแก๊สเนี่ยอ่ะนี่บ้านเขียวเดียนะปักหมุดให้ละเปิดมาแล้วมีแก๊สแบบนี้อย่าตกใจนะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยที่เป็นแบบเนี้ยเรื่องของเรื่องคืออะไรบ้าง เขาเห็นว่ามะนาวอ่ะมันถูกเขาก็เลยเพิ่มน้ำ apple cider เข้าไปเอ้ยน้ำ apple cider เข้าไป น้ำ apple cider เนี่ยมันเป็นน้ำหมักเข้าใจไหมมันจะช่วยเคลือบกระเพาะช่วยนู่นช่วยนี่เห็นเป็นแบบนี้มันไม่ได้เสียนะเว้ย เข้มข้นกว่าเดิมอีกกูจะบอกให้ นี่เรื่องจริงเนี่ยเดี๋ยวปักไว้ให้แล้วครับ D.LOVE 168เข้มข้นกว่าเดิมแช่ตู้เย็นกินโคตรอร่อยเลยผมบอกให้ เมื่อเช้าเนี่ย3 รอบนะเข้าห้องน้ำโคตรโล่งเลย ถ้าโล่งเนี่ย มันจะหายใจสะดวกแบบเนี้ยจริงๆนะ กินง่ายมากด้วยคราวนี้ พี่หมวยแกทำเข้มข้นแบบพี่หมวยอย่าไปเข้มข้นมาก อันไหนที่มันจะเป็นกำไรบ้างอ่ะพี่หมวยเก็บไปเถอะนะไม่ใช่พี่หมวยแบบโอ้โหเห็นมะนาวถูกใส่ใหญ่เลยไม่ได้นะ ก็นี่ไงไอ้น้ำ apple cider เนี่ยมันจะช่วยเรื่องของไอ้แผลในกระเพาะนี่แหละมันจะช่วยกรดไหลย้อนอย่างเงี้ย นะ แกอยากให้แบบ กินก่อนอาหารแล้วแบบสบายๆโล่งๆเรื่องของเรื่องคิดดีอ่ะพี่หมวยไม่มีอะไรหรอกนะ บางคนบอกพี่เดียหนูไม่กล้ากินเลยบอกโหกลัวกินเข้มข้นดิชอบ รสชาติแบบ แต่คนจะตกใจว่าทำไมเหมือนมีแก๊ส มันเป็นน้ำ apple cider นะ โอ้บอกเลยเลยว่า ทานเผ็ดแล้วแสบท้อง มันจะออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆแพงไหมเหรอ เนี่ย800 มิลลิลิตรเนี่ย450ค่าส่ง50 บาท นะ บางเนี่ยตอนนี้ผมส่งหมดแล้วนะเหลือแต่คนที่สั่งน้ำกับพระแม่นะ พระแม่ธรณีนะนั่นแหละที่ยังไม่ส่งเพราะพระแม่เนี่ยจะบวงสรวงวันที่12นี้ บวงสรวงเสร็จตอนประมาณตี 5ไม่เกินตี 5:50ส่งเลย ทานได้กี่วันประมาณ16วันได้นะก่อนอาหารเช้า เป๊กหนึ่งเนี่ยเป๊กหนึ่งแล้วก็ก่อนนอนเป๊กหนึ่งคนเป็นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจครึ่งเป๊ก แก้วเป๊กไม่ต้องซื้อเพราะไหนๆกูก็เจ๊งค่าส่งแล้วกูก็ยอมที่จะซื้อให้เลยเพราะบางคน นะ ต้องบอกแบบนี้นะ บางคนน่ารักมากแก้วเป๊กที่บ้านไม่มี พอเปิดฝาได้ กระดก ไม่ต้องกระดกนะ ใส่ไปให้ด้วยไม่ต้องกระดกโอเคไหม นะฉะนั้นใครสนใจก็เข้าไปที่บ้านเขียวแต่ต้องบอกก่อนนะ มันเป็นน้ำที่ช่วยเกี่ยวกับการระเบิดไขมันในเส้นเลือดนะ ถ้าเกิดไขมันในเส้นเลือดเนี่ย นะมันถูกระเบิดออกมาเพราะว่าร่างกายมันขับไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยนะตัวเลือดหรือตัวออกซิเจนเองมันเดินสะดวกอวัยวะส่วนอื่นก็จะดีด้วย เข้าใจป่ะ นะมีตังอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีสุขภาพที่ดีนะเชื่อผมแก่แล้ว ผมนี่แบบไม่ได้เลยผมกลัว เรื่องสุขภาพเรื่องอื่นผมไม่กลัวหรอก เพราะว่ามันอยู่ข้างในเรามองไม่เห็นไงพี่ มันอยู่ข้างในมองเห็นที่ไหนล่ะ นะต้องถามคนดื่มอ่ะพอดื่มคนกินอ่ะจะรู้เลยว่าเวลาเข้าห้องน้ำทีนะ แซ่บอ่ะ นะแช่ตู้เย็นก่อน